สวัสดีครับพี่น้อง จูนไลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตและก็อยู่กับน้องไททันไปไสลูก
ไปจับปลาครับผม
ไปเอาปลานะครับมื้อนี้สิไปยามลีแม่นลีฮะโนอึนโนอึนทรงน้ำมาครับกับพลิกจากวิกฤตเป็นโอกาสบ่าวจูนกับบ่าวต้อมนะครับเกษตรกรสายพันธุ์ใหม่ผู้คิดทุกอย่างที่ปลูกและก็ปลูกทุกอย่างที่คิดนะครับสิไปเบิงเขาเอิ้นบ่ลี
มาพี่น้องมา
ลีหรือหยังฮะ
เบิ่งลีเบิ่งตรง
เบิงลีเบิงตรงเลยครับไปเฮาบานนี้
มือสิพาไปเบิ่งลีเบิ่งตรง
<laughs> สิหมานบ่หมานเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องนะครับ ไปยามลีไปยามลีกินแรงหรอบ่
ยามลี หมานบ่ไปยามตรงไปยามตรง
<laughs>
เฮ้ย
อืม
ได้
<laughs> ทางไปหน้าครับพี่น้องคู่มือสมัยสมัยบ่าวจูนไปเล็กน้อยก็เส้นนี้ก็เป็นโศกเนาะเลี้ยงเลี้ยงควายเออไล่ควายไปหน้าทางเส้นนี้แหละครับเป็นโศกคู่มือก็พัฒนาขึ้นเพิ่นก็เฮ็ดหนทางขึ้นมา อืมสองข้างทางก็จะเป็นสวนยางนะครับ สวนยางสวนปาล์มไร่นา บรรยากาศดีดีพี่น้อง หลังจากโพอึนไปแล้วนะครับ
โนอึน
ฮะ
โนอึน
โนอึน
โพดุล
<laughs> โอ้ฮะ
โพดุลกับโนอึนคนละอันบ่แม่นโพโพอึน
เออ เอามาเอาร่วมใส่กันบ่
เออ
เอามาเอาโพอึน <laughs> เอาโพดุนมาร่วมใส่โนอึนวะ
โนอึน
เออ โนอึนนะครับโนอึนไปแล้วก็ได้ปลาเขาเขาลีเขาตรง สองรอบสามรอบแล้ว นะครับมื้อนี้บ่าวจูนมีโอกาสเดี๋ยวก็เลยมา มาเบิ่งน้ำพอนะครับ เออ บ่าวต้อมมันก็มาเอาหลายรอบละ เสาไปอีกเสาไปแล้วรอบนึงเนาะ
เที่ยงไปรอบหนึ่ง
เที่ยงไปอีกรอบนึงนะครับ นี่พี่น้องทางไปหน้า อุดมสมบูรณ์ครับ บ้านเฮา ไผว่าอีสานแห้งแล้งอยากให้มาเบิ่งนะครับ ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์พี่น้อง น้ำขึ้นแก่งพอดีครับเพราะว่า
สวนยางยังมีน้ำเนาะ
เออแต่สวนยางยังมีน้ำเลยนะครับ <laughs> นี่น้ำบกได้พี่น้องนี่ มือมือว่านยังเต็มอยู่เนาะยังหงเตินเตินอยู่เมื่อวานไหลลง
ไหลลง ไหลลงห้วย
ไหลลงไงห้องห้องค่ำเนาะ
โดน เออ
ลำห้วยห้องค่ำอ่าพวกนี้น้ำ
สวนยางยังมีน้ำ
สวนยางมีน้ำพี่น้อง เออเพิ่นก็เลยบ่ได้กรีดยาง
อืม
ฝนตกนะครับ ทางไปหน้าพี่น้อง อ่าธงนี่เฮ็ดไอ้เฮ็ดลี
<laughs>
เฮ็ดลีไว้เนาะธงนี่ ลีหรือตรงนี่ล่ะเออ
ดีกับตรงเออ
เอออันเดียวกันบ่บ่อันเดียวกันดอกพี่น้องลีนั่นคือเอาไม้ไผ่มาสานเฮ็ดเป็นเป็นคอกงามๆเนาะเออใหญ่ๆเอิ้นว่าลีอันนี้เอา
เออ
ไผ่แงง มาเย็บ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 
เดินมาตรง
เออตรงไปตรงเอาโลดนะพี่น้อง <laughs> โอ้ทางเฮาสิไปเส้นใดนี่
เป็นนี้
ลงซ้ายเนาะ
อืม
อืม อ่าเฮือนอานะครับเพิ่นอยู่ทงอยู่หน้า ไปได้บ่ล่ะเส้นเนี่ย
จอดแถวนี้แล้วพี่แล้วมาจอดแถวนี้
อืม
แต่เขาเจ้าก็ลงไปอยู่เดะ
น่าสิลงไปได้อยู่มั้งหรือลงบ่ได้บ่
ที่รอตรงยาง
ย่างเอาบ่
หาลูกก่อน
มาลุ้นกันนะครับว่า ปลาสิเข้าหลายบ่ มื้อเช้าเอาไปได้ เครื่องเครื่องคุเนาะพ่อเนาะมื้อเช้าเนาะ ประมาณห้าหกโลนะครับปลาเข็งน้อยปลา ปลาเข็งน้อยปลาคอน้อยปลาซิ่ว ครบสูตรนะครับปลาใหญ่ปลาน้อยกุ้งหอยปูปลา อืม อ่าถึงแล้วนะครับ โอ้ย <laughs> เรามาลุ้นกัน
แล้วก็ย่างมาใกล้กว่าอีก
เออมือมือมือ มืออื่นมืออื่นยังมาทางพุ่น ที่แรกคิดว่าปีนี้เสียบ่ น้ำบ่หลายครับมาน้ำเต็มสาแล้ว เออเต็มสาหน่อยนะครับแถวบ้านบ่าวจูนเอิญสานะครับ ถ้าเป็นแถว อ่าทาง ละเอียดนะครับเป็นเอิญหลุม อืม ถ้าใหญ่ก็นี่ก็เอิญน้องนี่เขา เป็นหน้าเกษตรอินทรีย์เด้อพี่น้องบ่าวจูนให้เกษตรอินทรีย์นะครับ เบิ่งเขาเกษตรอินทรีย์นี่คือบ่ได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดนะครับ เออตัดเอาพี่น้อง เขาเกิดมาจักมือฮื้อตัดบ่าวต้อม ตัดเข่าไหม น้ำมากก็ตัดโหลดนะครับ อืม นี่เป็นเกษตรอินทรีย์ ลงไปนี่ท่วมหัวได้พี่น้องนี่เข่านี่ เพราะว่าน้ำก็สิประมาณ ห่วยมันสิบ่เพียงเอวอยู่บ่พอ เพราะว่าคันแท่นี่สูงนะครับคันแท่นี่เฮ็ดไว้ใหญ่เติบอยู่ รุ่นกัน คือบ่ล่ะบ่าวต้อม
ปลาแบบหลาย
แม่นบ่ปลาแบบหลายพี่น้องก็ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ปลาแบบหลายนะครับ
อันนี้ก็ย่านแต่บ่เห็น
<laughs> เอาเอายกยกเหี้ยวออกก่อน
เออลบออก
หลายแห้งครับหลายแห้ง
เออมันแม่นบ่ล่ะลูก ยกเหือออกนะครับ นี่ร่องรอยของ นั่นก็โนอึล เอาเหี้ยวเอาเหี้ยวออกก่อนเหี้ยวไม่น่ะ
ออกก็ได้ครับ
ฮะ
ออกก็ได้
เอ่อ ขึ้นมาลูกขึ้นมา พูดน้อยๆ
โอ้ยผีมันอยู่ผี
ไปแต่บ่เนี่ย
ไอ้มาจะล่มนี่นี่
อ่า โอ้ลูกปลาหลายพี่น้อง
คุณน่ะ
โอ้นี่หลายเลยครับต่อลงไปต่อลงไป คุณนะ บ่ต้องลงมาลูก เดี๋ยวสีล่มเด้
น้ำมันเริ่มอ่อนปลามันก็เลยเริ่ม
เออน้ำเริ่มอ่อนแล้วครับพี่น้อง
ปลาขึ้นมาได้
อืม ปลาเริ่มขึ้นได้แล้ว โอ้คุณนะพี่น้องเบิ่งที่เราเอ้ย ปลาน้อยบ่นะ ปลาน้อยกระโดดขึ้นแล้ว
ไททันห่วย โอ้
<laughs> อย่าลงมาเดี๋ยวล้ม โอ้ยอันนั้น มันฟังหูเหลืองบ่เว้าไทยหรือเว้าลาวก็เดี๋ยวนี้ <laughs> อ่ะต่อลงมานั่นเออนั่นนั่นต่อลงมา อืมอืมกวดเอากวดเอาน้ำเริ่มอ่อนแล้วเนาะ น้ำเริ่มอ่อนนะครับปลาเพิ่นก็เลยมาซ้อฟังทางนี้แล้ว อ่ะมองมองเจ้านี่พ่อนี่นี่นี่มองนี่มองนี่ตุ้มนี่เออนั่นนั่นเห็นบ่นั่นเออ เบิ่งเด้อพี่น้องบอกอย่าลงมาลงมาอีกแล้ว <laughs>
ลงมาเลยลูกลงมาเลยลงมาเลยเออ
อ่าลงมาจับเลยเออให้มันแล้ว
เออ
<laughs> โอ้หมานหมานพี่น้องหมาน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 อยู่ครับหมานอยู่
เอ อย่านบ่คัก
เออ
ลูกเต้ากู
อืม อ่าเดี๋ยวบาจุนขึ้นเทิงๆนะครับสิได้เห็นมุม
จะเดินลงมาทำไม
เออให้ให้ให้ถือบรรยากาศเนี่ยอืม อ่าเดี๋ยวบาจูนมาทางนี้พี่น้องโอ้โอ้โอ้
เออมีแต่ปลาคอหน่อยเนาะ
เลิกบนอแถวนี้เนาะ
บ่เลิกบ่เลิกยังมาโหลด
โอ้ โอ้พี่น้องมานอยู่ครับมื้อนี้ พอได้กินแรงอยู่ได้แจกพี่แจกน้องอยู่
โอ้ย
เอาไปยังดอกไปยังดอก บ่ไหลไปน้ำน้ำดอกเอารถ ได้สองตักแล้วครับอืมนี่ตักที่สาม
แต่ท่านยืนรอตรงนั้นเลยลูกไม่ต้องลงมาครับไม่ต้องลงมา
อืมยกขึ้นอีกแน่ยกขึ้นอีกสามตักสี่ตักพอดี โอ้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ อันนั้น เบาต้อมมาหลานหลานเสือฟังคำคำเบาอันนี้ <laughs>
อืม ไปจะมันหูแห้ง
เออแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
อยากลงมาอ่าลงมาลูกลงมา
เอ
เออ้เออ
ย
ลงมาลงมาเออ
เปียกมัน
บานเบิ้งครับพี่น้อง ได้ซีตักเนาะ
แมน
ได้ซีตักนะครับ
ไปคนทงครับ
เออ กลับบ้านเฮา ต่อไปเราจะไปยามยังบ้านนี่
ยามหม้อ
ไปยามมองอีกธงหนึ่ง
อีกทงหนึ่ง
อ่าอีกธงหนึ่งอ่านะครับ ธงนี่อ้าว ย่างไปบ้านย่างไปได้บ่มองหัน เลิกบ่ล่ะ
เฮ้ยห่วยกันยัง
<laughs> อ่าเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับธงนี่ธงหน้าค่ำนะครับอ่าเบิ้งเขา ถือว่า ปีนี้น้ำมาน้ำมาบ่บ่ท่านเขาปันไดนะครับ ใส่ผึ่งใส่น้ำมักชีวภาพไปรอบหนึ่ง มงงามซ้ำปีที่แล้วแต่ว่าก็น่าจะได้กินเขานะพอเนาะ
ว้ายไปกินยาท่านนี่เนาะ
มันได้กินเดี๋ยวท่าอยู่ดอกพอยังเหลียวว่านะครับ อืม เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง อ่าเอาอันนี้มา เคยยังก่อนเหรอให้แงงเนาะ มาให้เพิ่นจ้างเพิ่นเย็บให้ เฮ็ดตรงไว้นะครับอันที่ลงมานี่มันต้นเขาหรือต้นหญ้านี่
หยาก็เขา
เทิงหญ้าเทิงเขาพี่น้อง นะครับ <laughs> นี่เฮ็ดตรงนะครับให้ปลาลงพอดีน้ำมา อืม บางคนก็สิว่า เอ่อพี่น้องบางคนก็สิว่าโอ้ยเชียงสีมัน ปลาตายเบิดมันก็ มันก็ได้กินพี่น้องวิถีชุมชนเฮานะครับ วิถีคนอีสาน มันก็ถือว่ามันก็ลงมาบ่เบิดดอกพี่น้องบางส่วนก็ยังอยู่นะครับอยู่ในสาอยู่ในหนองก็มีบางตัวมันก็อยู่ข้างล่างมันสิขึ้นก็ยังพอเหลืออยู่ ก็ถือว่าใช้ได้มื้อนี้ นะครับ คันเทน่านะครับกับปลูก เอียงเนี่ยนี่ พยุงนะครับปลูกพยุงไว้ มะค่าโมง นะครับ ปลูกไว้ตลอดทุก ทุกขั้นเนาะ ทุกขั้นของหน้าธงนี่นะครับ ปลูกไว้อย่างให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็ถือว่างามอยู่เด้แม่นบ่ ขนาดว่าน้ำมาบ่ทันเนาะ เขานี่ แล้วก็มีมะม่วงหิมพานต์ฟังพุ่นกับมะม่วงหิมพานต์นะครับพูดไกลๆพุ่นพี่น้อง ที่พี่น้องเคยเห็นนะครับอ่าบ่าวจูนเคยเฮ็ดคลิป ตัดแต่งอยู่นะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเพราะว่าบ่าวต้อมนี่เพิ่นเป็น Young Smart Farmer นะครับ เดี๋ยวน้องนี่อ่าหลุมหลุมนี่ เกี่ยวเขาแล้วเนาะ บ่าวต้อมเดี๋ยวเฮามา ตึกปลาให้พี่
สามปีปลูกถิ่มไว้
อ่าอันนี้คือยาสิว่าปลูกชิมปลูกไว้
ปลูกไว้สามปี
<laughs> สามปีนะครับปลูกไว้ได้ได้เก็บได้เก็บหน่วยแล้ว
เก็บหน่วยแล้ว
เก็บหน่วยบางปีที่แล้วเนาะ
ปลูกไปโลด
ปลูกไว้พี่น้องเพราะว่า
มีคาเบิด
มีมีค่าเบิดมีราคาเบิดนะครับดีกว่าดีก็ปลูกอย่างอื่น
ดีกว่ามัน
นี่คือคนใส่เงิน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาสิ
พยุง
อันนี้กับพยุงนะครับอยู่ขั้นแท้ นะครับปลูกไว้พี่น้องบ่บ่ได้ปลูกถิ่มเด้ ปลูกเอาคักๆอย่างนี้ละ
ปลูกเอาข้างนี่ละ
ปลูกเอาคักๆอย่างนี้เลยครับปลูกไว้ ปีสองปีสามปีกะ
เดี๋ยวก็จะมาแต่งกิ่ง
เออมาแต่งกิ่ง ขายได้เนาะครับเนาะเออเพราะว่าซุมื้อนี้ไม้มีค่าครับทางราชการเพิ่นก็ให้เฮาสามารถใช้ประโยชน์จากไม้ใน ในที่นาของเฮาได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่น้องบ้านนี้ บ่าวจูนสิพาไปเบิงฟังผุนนะครับเดี๋ยวขอตัดภาพ ไปอีกฝากหนึ่งของหมู่บ้าน <laughs> น่าอยู่คนละฝาก <laughs> เออ หน้าหลายธงตะวาธงละซ้ำฝ่ามือนี่นะพี่น้อง อืมพอได้กินปลาขอนปลา อิหยังไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวตัดภาพไปฟังผุนเลยนะครับเด้อ โอ้บรรยากาศโอ้บ้านเฮาครับ นี่คือสวรรค์ ของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อ่าดูพระอาทิตย์กำลังตกดินฟังพุ่นครับบรรยากาศตอนนี้ประมาณห้าโมงแลงเนาะ แม่นบ่ประมาณห้าโมงแลงนะครับ ผักนั่งอ่างหญ้าเขาปลาหน้าน้ำถึงแม้ว่าปีนี้สิบ่อุดมสมบูรณ์ซ้ำปีที่ผ่านมาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นแล้งมาตั้งต้นปีนะครับแต่ว่าก็ถือว่า ข้าวน้ำท่ามปลากะน่าสิได้อยากได้กินอยู่เนาะ
อืม
เออน่าสิได้อยากได้กินอยู่ ทั้ง อำนาจเจริญบ้านเฮานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ บาจูนก็ได้มีโอกาสไปเลาะทางอื่นอยู่นะครับ ไปหายามพี่ยามน้องทางไกลบางที่ไปก็เลยโตนเพิ่นอยู่ นะครับ น้ำเพิ่นบ่มีอีหลีเนาะทางนั้นเนาะ บางบางหม่องก็บ่มีน้ำอีหลีทางนี้เขาถือว่างามนะครับแถวนี้บ้านอ่าตำบลที่บ่าวจูนอยู่นี่เพิ่นสิเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะครับ เกษตรปลอดสารเนาะอ่าบางบางธงมันก็เฮ็ดเกษตรปลอดสารบางธงก็เป็นเกษตรอินทรีย์
ปลอดภัย
เกษตรปลอดภัยนะครับเออ บอกง่ายๆซะว่าเฮ็ดนาอยู่นี่กินลาบเทาได้เนาะบ่าวต้อม
อ่า
อ่าสามารถกินลาบเทาได้นะครับเพราะว่าเฮาบ่ใส่สารเคมีนะครับ ปีนี้ก็ เขาก็ถือว่า
อืม
พอได้พอใส่ได้นะครับเบิ่งทางนี้ก็ได้พี่น้องอ่าเบิ่งฝั่งนี้นำนะครับ โอ้น้ำไหล เอ้าคือลงจากรถไอ้พวกนึงอ่ะ
แม่น
<laughs> ลงรถแลนโอ้ย นะครับ นี่คือทงหน้าห้วยที่เห็นทั้งนั้นคือคู่ คู่ห้วยเนาะ
แม่น
ที่เห็นเป็นคู่นะครับ อืม โอ้แลนขิงนิ่งขิงนิ่งละพุ่นน้ำโอ้น้ำน้ำไหลผ่าทางพอดีพี่น้อง
มันซ่อนนะ
นะครับออนซ่อนบนออนซ่อนน้ำ เล็กหน่อยในเมี่ยง <laughs> บ่ค่อยได้มาทงมาทานี่เทียงหน้าเทียงหน้าหน่อยบ่าวจูนนะครับอ่าบางท่านอาจสิเคยเห็นแล้วนะครับ นี่คืออีกอีกสาหนึ่งเนาะแต่ว่าสานี่ อ่า ตึกปลาบ่ได้พี่น้อง เลิกเลิก <laughs> ไทท่านวิ่งไปไหนล่ะลูก
ยักษ์
อืม จบ <laughs> บ่ต้องห่วงอืม มันซ่อนน้ำ โอ้ย เด็กหน่อยในเมี่ยง บ่เคยพ่อน้ำ
ฮะนี่นะ
อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งเดี๋ยวล้ม อ่ะมามาลุ้นกันพี่น้องบ้านนี้
มองมองเบอร์หยังพี่พ่อ
ใส่มองเบอร์เนี่ย
มองสามบ่
เบอร์สาม
มองสาม
มองสามเส้นฮะ
สามครึ่งสามครึ่งครึ่ง
สามสามเส้นเคิงนะครับพี่น้อง
แอน
ท่านผู้ชมครับตะกี้ผมเรียนมาแต่หมองพูดเลยครับ
โอ้ยเห็นละครับ <laughs> โอ้โหบุงที่ละพี่น้องน้ำ อ่ามาลุ้นกันครับบัดนี้บ่าวจูนบ่ลงเด้อพี่น้องเด้อให้พ่อใหญ่เลี้ยวลงผู้เดียว
เบิ่งไงเขาคือจังบ่งามติ
เขาคือจังบ่งามแต่ว่าลงไปแล้วพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ
แต่ว่าเบิ่งเพียงแอวนี่
ว่าเขาบ่งามบ่งามมาสั่นเพียงแอวล่ะเพียงในเอิกพ่อใหญ่เหลียวล่ะ สิได้บ่นะครับงวดนี้เพราะว่ากลางเว้นรอบเที่ยงพ่อใหญ่เหลียวมา เอาไปแล้ว รอบเช้าก็เอาไปแล้วเนาะ จักรอบแล้วพอมื้อนี้สองบ่เหรอ นี่รอบสามนะครับ น้ำเพิ่นไหลผาดบนทางพอดีพอดีบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ คือบ่ล่ะ ปลาเข็งเหรอพ่อ ปลาเข็งน้อยนะครับ เออปลาเข็งน้อยกำลังเป็นตะกิน อืมติดมองมองเบอร์สาม สามเส้นเคืองบ่เหรอ สามเส้นเคืองปีนี้มองนี่ใส่เป็นปีที่สองแม่นบ่พอ <laughs> โอ้ปลาคอปลาคอปะสันใจเย็นใจเย็น ให้ท่านอย่าวิ่งลูกเดี๋ยวล้ม อันนั้นพี่น้องว่าลูกชายบ่าวจูนเว้าง่ายบ่ <laughs> เอออยู่หันละใจเย็นๆอย่าไปกวนหนาด่างหลายประทาปานสิเขามาก่อน เออเดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสิไปใจเย็นๆนะครับ บ่าวต้อมก็ลงติล่ะ
มีฮอดปลาขาว
ลงปลดเอาติล่ะบ่าวต้อม
อันนี้นะครับผมชอบน้ำแบบนี้เลยตอนฝนตกหนักๆผมชอบแบบ
เออ
อืม
ปลา
นี้มาก
โอ้ย
กระเดิด
ตอนไหนลูก ตอนไหนลูกปลาน้ำมันท่วมเท่านี้ใช่ไหมครับ
นี่แล้วปลากระเดิดเอามาเอามาเอามา
เออ
ผมว่ายน้ำเป็นครับ
นี่เอง
เออ
ลงถนน
เออเออ อ่ะถือสลักันเอาเอาเอาทีมยังสบนั่น
ผมไปแล้ว
ทีมบ้ากระเดิดสัมบ่
บ่
โอ้เพราะนั่นได้ปลด
ท่านโพส
อืมมองเว้นก็ได้แล้ว สองอย่างเนาะแม่นบ่เฮ้ย
อืมของ
เอาไปย่างนะครับอ่าเป็นการถนอมอาหารของอีสานบ้านเฮาย่างเตาถ่านหอมๆเมื่อแรงเดี๋ยวสิตำตำบักฮุงขึ้นเพราะยังเหลียวว่า นะครับกินกับปลาย่างไม่ไหม้พี่น้อง เว้าแล้วก็หิวข้าวได้บาดนี้ <laughs> ใบบัวมาจะใส่นี่พ่อ
เกิด
เกิดอยู่นี่บ่
แม่
อันนั้น บ่าวจูนมาสามหม่องใดเหรอสามเขาแถวนี้แม่นบ่ข้างหน้านี่แม่นบ่
ปลาคอปลาคอ ปลาคอนี่ปลาคอ
เอออ๋อปลาคอน้อยนะครับ
ตายละบาดนี่โอ้ยไททันมันเปียกอะต้อมโลก
ตายล่ะ โอ้ยมันโดน ปลาคอน้อยตายแล้ว
บ่ปลาปลาคอมันติดมองเลยอ๋อมันก็สิตายเร็วเพราะมันติดเลิก
เออ มันติดเลิกนะครับ
มันหายใจบ่ได้
อืม
เออมันขึ้นมาหายใจบ่ได้มันก็ตายเร็ว
ขึ้นมาให้ใจบ่ได้อ่าเพิ่นก็สิตายไว้
เป็นเรื่องปกติแมน
เฮาไปนี่เฮาก็ไปคั่ว
ไปคั่ว
แล้วก็ย่างเนาะ
ย่างแมน
แม่นครับปลาคอน้อยพี่น้องกำลัง สำดำสมวงนี่ล่ะนะครับ อืม แล้วก็ปลาเข็งข้างๆกันนะแม่นบ่เนี่ย
อืม
อันนี้พ่อข้างๆนั่นมองมือเจ้านั่นล่ะเห็นแวบๆอยู่บางหัน เออปลาเข็งน้อยนะครับ กำลังเป็นแต่กิน
ถ้าบ่มานี่บ่มื้ออื่นเช้านี่เน่า
เน่าแล้ว <laughs> เออ
โอ้ยลูกหลานลี่คักเด้ เปียกสิเปียกมันสิหนาวเด้เศร้า
อืมเอาคักๆโลดลูกเอาคักๆโลด
ก็ไฟกาต้องอาบน้ำด้วยครับพี่น้อง
โอ้เอาคักๆโลดเอาคักๆโลด
นี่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 อุ้ยได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่
<laughs> เออถือว่า
มีอยู่มีอยู่
ถือว่าได้กินอยู่เนาะ
ได้กินอยู่ได้กินอยู่
ได้กินแรงอยู่ได้กินแรงอยู่พี่น้อง โอ้ยจะเป็นคนหูผู้ดีเว้าง่ายเนาะลูกชายก็ได้
แมนแมนอยู่แบบแบบนั่นแมนอีหลี
<laughs> รุ่นครับพี่น้องรุ่น
แมนอีหลีแมนอีหลี
นี่แหละแถวนี่แหละบ่าวจูนมามาสามมาสามเขาอยู่พี่น้องงามสำบานเห็นบ่เป็นกอแตกกองามเลย
นี่
มาสามตอนน้ำพันนี่มีปันไดเนาะ โอ้ยล่างเกือบก่อน โอ้นั่นเนี่ยปลาคอพี่น้องร้อยอองลองลองเห็นบ่เนี่ยแม่นบ่น่ะ
แมน
ขาวๆนี่
แมน
ตายแล้วบ่ล่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวจูนล่างเกือบก่อน <laughs>
ติดแห้งหลายมันสิหลุด
หัวอีกอย่างไงอีหลา
โอ้ยมาตีพ่อเฮียงก็เดี๋ยวนี้
มันฟาดโดนครับขอโทษครับมันฟาดโดน
เออ
เออ
ก็มันฟาดโดนเนี่ยถึงว่าพ่อถึงว่ามันโดนเนี่ย
ฟาดอังกัน
เออ
ปลาหมอช้างเหยียบ
ใส่ล่ะ
นี่ ปลากระเติบ
ปลาหมอสร้างเหยียบ
แถวนี้เอิ้น
ปลาหมอสร้างเหยียบ
แถวนี้เอิ้นปลากระเติบ
เออปลากระเติบสิกระเดิดกับบ่กระเดิดสิปลาเข็งกับบ่ปลาเข็งเนาะ
เออ เอิ้นปลากระเติบ
เอิ้นปลากระเติบพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นชื่อว่าปลาหมอช้างเหยียบ
อ่าคนไทยเอิ้นปลาหมอสร้างเหยียบ
แม่นเพิ่นเป็นแบน
นะครับ เออสร้างมันเหยียบไว้
ไททัน มันโดนอะต้อมลูก
นั่นกับปลาคอบ่นั่นขาวๆแม่นบ่
อืมปลาปลาขาว
โอ้ปลาขาว
ปลาอีไทย
อืม
เขาสูตรเออ
ปลาขาวสูตรนะครับ แม่นบ่นั่นข้างหน้านั่น
แมนแมนแมน ปลาเข้าสูตรท่านอีกตายด้วยนั่น
โอ้ยังยังดิ่นอยู่พี่น้องปลาขาวสูตร
เปียกขาดน้ำ
เป็นตาเด หีบเป็นตาเดหีบนึงบ่ล่ะมื้อนี้
อืม
นกบางงาน
โอ้ปลาขาวสูตร ใส่กำลังเป็นตากินพี่น้อง โอ้ย
ตัวป่วนจริงๆ
<laughs> ตัวป่วนประจำบ้าน
โอ้ยพี่น้องปลาเข้าสูตรนั่น
อ่าปลาข้าวสูตรนะครับ
ไททันมันโดนอะต้อมไหมล่ะ
มันโดนกล้องพ่อด้วยนะเนี่ย
ที่ผิดจักบาทที่
ผูกแขนผูกขาถิ่มลงน้ำหนีเมื่อที่จากซะบ่ลูกชายมาเว้ายากทีเดียวนี้ <laughs>
ไปยังนั่น
ปลากระเดิดบ่
โอ้ยเดือดเน่าบ่ต้องเอา
ปลากระเดิดเน่ามันตายโดนแล้ว
นั่นเด็กปลาเข็งตัวหนึ่งกับแม่นบ่
เดี๋ยวแต่ปลาเข็ง
ไทฮัน
เจอสาหร่าย เจอ
อืม
อู้หุ่นมัน
สาหร่าย
สลิดตายอีกล่ะ
วันนั้นเจอสาหร่าย
คือจังมาจังเที่ยงคือจังมาเอาอยู่คือ ปลาคือตาย
มันก็ติดตัวถึงแล้ว
ติดตั้งแต่เที่ยงหมุนตี
ฝุ่นตัวหนึ่ง อู้แบบหลายพี่น้อง ฝุ่น
อู้ไปตอนซ่อนแห้งพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวบาจูนสิพาเบิ่งไกลๆครับ โอ้เห็นบ่น้อในกล่องคือบ่เห็นเนาะ
พี่พี่มันเบิ่งปลาอันนั้นสิ
อ่าอ่าอ่ามาเบิ่งหม่องพญาเหลียวนะครับปลายังนี่
ปลาสลิด
สลิด
ปลาสลิดก็มีพี่น้อง
ไปห้างมันโดนต้อมไหมล่ะ
อืมปลาสลิดก็มีด้วยครับโอ้ซ้ำฝ่ามือพอดีเลยนะพอเนาะ
ตายหรือเปล่า
ตายแล้วบ่นั่นนะยัง
เข้าไปแข็ง
เขาก็เริ่มสิเริ่มแข็งแล้วพี่น้อง
แข็งจะดี
อืมสิเริ่มแข็งแล้วนะครับ
ขั้วอย่าง
กลับไปนั่นนั่นปลาคอ
อ้าวนั่นปลาคอน้อยวันมาน้อยเลยนั่น
เออ
ปลาคอแต่มีมันแดดออกบางเว้นเนาะ
เดี๋ยวคั่ว
แดดทอง
เดือดซอง
แดดซองแม่นดอก
แดดซองปลามันกระแลน
เอาเอาเอาเมียซ้ำ
พี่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 
พี่พี่พี่
หลุดมือ
มันตายเลยได้พอ
ตายแล้วมันมืออยู่
เออได้ย่างอยู่ โอ้ยจักบาทสบอตุบตับสบอเฮ้
เพิงเพิด
ยังไงล่ะ
ปลาขาว ปลาอย่างนี้พอ
เอาเอาเข้าหน้า
ปลาข้าวหน้า
ปลาปลาข้าวนาง อืมได้ทุกอย่าง
ผุนตัวหนึ่งผุนผุนผุนเออ
นั่นกับปลาเข็งนะครับ
ปลาเข็ง มันอยู่ไก่ห่วยปลาขึ้นมาจากห่วย
อืม นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาหากินหาอยากแนวนี้ล่ะ
ไอ้ท่านอะไรเนี่ยเดี๋ยวออก
อืม หากินหาอยากนะครับน้ำขึ้นแกงพอดี จะมาใส่มอง
บ่แกงปานไหน
กับบ่แกงซ้ำปีที่แล้วเนาะ
แม่ปีที่แล้วพี่
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่
ยืนอยู่ตรงนี้
ปีที่แล้วยืนอยู่หมองนี้คือเพียงแอว
แม่นนี่
เออบ่เห็นหอดต้นเขา
โอ้ย
จะปลายังได้กินเขาอยู่
ได้กินข้าวอยู่
เพราะว่าหน้าทงนี้เป็นหน้าห่วย
โอ้ดุนมารุนแรง
เออปีที่แล้วโพดุนมามาหนักแห้งนะครับ
มันมีน้ำแล้วมันก็เลยมาแห้งแต่ปีนี้โนอึลก็แห้งอยู่
อืม
แต่ว่า
แห้งบ่ดน
มันบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำแต่ที่แรกก็เลยบ่
แต่ที่แรก
ก็เลยบ่หลายปานใด
เออ
นี่แถวนี้ที่บ่าวจูนมามาสามนี่โอ้สูงกว่าหมู่เลย <laughs> หม่องบ่าวจูนมาสามอืม
น้ำแห้ง
หม่องบ่าวจูนมาสามไว้นะครับ
เอาไปแล้ว
ตอนตอนมาสามยังแห้งๆอยู่เด้อ
ไปลูกสู้
อืม นี่เดี๋ยวปลาคอตัวนึงนี่ นี่พี่น้อง นี่ปลาคอ ถ้าเนี่ยตายแล้วบ่เนี่ย
ตายละนั่นตัวหนึ่งนั่นปลาปลาเข็งตัวหนึ่งอยู่
ปลา ปลาเข็ง
ปลาเลยเนาะป่าเนาะ
ปลาเข็งหรือปลาขาว
ขึ้นหันใจบ่ได้เนี่ย
อืมเพิ่นหายใจบ่ทัน
ปลาเข็ง เออปลากระเตอไอ้ปลากระเดิด
ปลากระเดือดปลากระเดือดพี่น้อง
เนี่ยนี่เนี่ยของว่าน้องใส่
เอาให้สุดตัวนี้
บอนั่นไอ้ปลาตัวหนึ่งนั่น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 
โอ้ มันลึกนะลูกนะตรงนั้นน่ะ
เอาไปกลางเด้อเนี่ยเอาไว้สิ
แม่ท่านอยู่ตรงนี้
เอาคือว่ากลาง
เนาะมาหอนนี้ หอยก็ขึ้นไปเลยเงาไม่
ตกนักเหี่ยว
บ่สุดบ่เนี่ย
โอ้ยมาไปสิ
โอ้ขนาดว่าบ่สุดมองไงเนี่ย อันพี่น้องมาลุ้นกันกับบ่าวจูนเด้อว่าลูกชายบ่าวจูนสิ มื่นลงน้ำจักเทื่อบ่มื้อนี้
หอยยังมันต้องสาเลยเลิกได้นะ
อืม
กูยังมันหนักก็เป็น
<laughs> ปูแห้งไหวน้ำบ่เป็นเด้อติ เออ บ่แม่นบ่แม่นคนบ่ดื้อเด้พี่น้อง
ปลาเข็ง
บ่บ่แม่นว่าคนดื้อเด้ไทท่านเป็นคนหูผู้ดี แต่ว่าแบบคือจังงัวน้อยล่ะพี่น้องโดนๆถึงน้ำพี่นี่มันก็เลยเสดิร์ดน้ำ อืมบ่เคยเล่นจังซี่เทื่อ
คุณน่ะ โอ้ย
โอ้
เออ หูจักแตาฟรีไฟหลายบ่เคยมาเล่นน้ำแบบนี้ นะครับ
สดสดตัวนี้สดสดนี่
ยังดิ้นดองแดงดองแดงอยู่
เออห้องกัน
จับดีๆเด้อจับดีๆเด้อขนาดตัวมันตายยังหลุดมืออยู่ <laughs>
ดึงแบบนี้บ่
เออดึงแบบนี้ปีหน้าปี
ปีหน้าบริษัทซื้อไหม
บ่ได้ใส่ <laughs> ซื้อใหม่นี่ตัวนึงแม่นบ่นี่
แนวนี้ ปลดแนวนี้ละ
แม่นบ่หัวชักกีดีน่ะแม่นบ่เนี่ย
ไททันอย่าเดินลงไป
ปลดแนวนี้ละ
เปียกแล้วสูลูกกู
บ่ต้องห่วงเคยเล่นจังซี่เปียกมึงว่า
ปลดเนี่ยปลดบ่ได้เด้ขาลง
นั่นพ่อเนี่ยแม่นบ่แม่นบ่นั่น แม่นว่าแม่นแม่นอยู่เนี่ยน่ะเออนั่น้
โอ เอาอยู่บ่หำ
สองตัวพุ่นนี่นั่น
เอามาของตัวมาโหลด
เอาไปโหลดเอาไปโหลด
เดี๋ยวหลายเราทำเป็นนั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง
ซ้ำเจ ซ้ำเจแก่บักลาน
อุ้ยนี่สามตัวพุ่น
อืม
เออนี่ก็ตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง
อืมคนสี่สี่ไปคนปลดปลดบ่ทัน <laughs> ปีนี้ก็ถือว่า ถือว่าดีเนาะ พอเนาะบ่ค่อยมีบักหอยเนาะ
แม่น้ำบ่หลายบอก
น้ำบ่หลายบักหอยเลยบ่มีพี่น้อง
นกอันนั้นนกปากห่างลง
นกปากห่างลงพร้อมนะครับ
แม่นกปากห่างลง
เบิดแล้วบ่
เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลยนอนเกียกเลยลูก นอนเลยลูก ว่ายน้ำกลางหนทางเลยครับ
สั้นของน้ำตัวมัน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
มาสั้นออกมาได้ฉีดกระเตอ
นี่ดินแตบแตบแตบอยู่นั่น
เออนี่แหละเอ้า
เอ้า มันหลุดบ่
เอ้าสั้น
ทีเจ้าสันแห้งเว้ย
มันแม่นบ่ล่ะ
แมน
ปลาละ
<laughs> สั้นแห้งหลายปลาหลุดไปสั่นกะสิโพดปลาติดหม้อยังหลุดได้
มองพลอยบอกว่าอย่าสั่นแห้งว่าซั่น
อ่านี่ ปิดท้ายเดี๋ยวตัวนี้ ตัวหนึงน้อยๆปลากระเดิดนะครับ อืมช่างกี่กระเตอออกอีพอว่า เขาใส่น้ำมักหรอบ่ฮื้อหน้าทงเนี่ย
ใส่ไปรอบนึงแหละ
ใส่ไปรอบหนึ่งพี่น้อง
นี่นะ
พี่อยู่สุดพี่
เข็งหรือไปยัง
อืม
ปลาเข็ง
ปลากระเดิด
นี่ละสั้นยังสี่ละ
เข็งหน่อย
สั้นยังสี่ละจะว่ามันหลุด
ปลากระเดิดหรือปลาเข็ง
ปลาเข็งน้อย
อ๋อปลาเข็งน้อยอ่าบ่น้อยดอกพี่น้องแพ้ออกก็เลยสองสามคำอยู่ อืม
ไปไปยวงน้ำออกไป
อ่ะ เรียบร้อยนะครับ
จ่อยมาไม่บาดหลาย
มื้อเช้าจังมาใหม่
เอาต้อง
อืม
จากร้าน เมากับปดถึง
อืม
เรือลูกหลาน
นี่ขนาดว่าบกี่ชั่วโมงเนี่ยไอ้ท่านระวังนะลูกฝั่งซ้ายมันเป็นหนองนะมันลึกนะเนี่ย ตกลงไปพ่อช่วยไม่ทันนะพ่อมือถือกล้องอยู่นะ <laughs>
แล้วกล่องได้ตี
เออ <laughs> โอ้ยสิติดคลิปเหลืองบ่เนาะ <laughs> มีเด็กน้อยแบบนี้สิติดเหลืองบ่เนาะคลิปนี้ <laughs> เป็นหน้านะครับอันนี้คือเป็นหน้าห่วย อ่าเป็นอีกหน้าอีกผู้หนึ่งน้ำไหลผ่าทางพี่น้อง อืม ถือว่าเป็น วิถีชุมชนวิถีชนบทของคนอีสานบ้านเฮาเนาะยามน้ำขึ้นแก่งนะครับกะหาอยากหากินเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขาบ่ได้แข้งก็ว่ากะ
เมื่อกี้เจอปลาหักหนึ่ง
เออ บ่ได้ซื้อเขาเนาะบ่าวต้อม
หักหนึ่ง
ถือว่าได้กินไปหลายคาบหลายมื้อนะครับ
น้ำบ่หลาย
เออกะ บางส่วนก็ไปต้อนพี่ต้อนน้องมื้อนี้ก็ถือว่าได้ ยังก็เฮ้อ ได้อันนั้นหนึ่งอยู่ ในหม้อหนึ่ง อืมสุดยอดนะครับ
ได้หีบนึงได้หิงนึง
ในหีบหนึ่งนะครับ
บ่มันหีบหิง
หิงในหิงหนึ่งอยู่
ได้หิงนึง
อ่าจะเอาไปไอ
อย่างนึง
ไปย่างนะครับเฮ็ดเป็นปลาแห้งเป็นการถนอมอาหาร กินกับตำบักหุ่งก็ได้นะครับ อืมสุดยอดเลย
คลิปนี้แค่นี้ละ
อ่าคลิปนี้ ขอปิดคลิปซ้ำนี้นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องที่
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
โอ้ยผู้เบาคือหลบรอ <laughs> ให้ท่านพ่อจะปิดคลิปแล้ว บ๊ายบายหน่อยลูก
บาย
ครับ
กดกระดิ่งด้วยให้ท่านบอกกด
กด
อะไร
กระดิ่ง
กระดิ่ง
ครับ
อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดแชร์นะครับขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูนเดอร์บายฮดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูน มื้อนี้บ่ได้หาเบิ่งง่วงงามพี่น้อง <laughs> ว่าพี่น้องมาหาอยากหากินนะครับว่าบ้านบ่าวจูนเพิ่น น้ำปีนี้โน่อื่นมานะครับก็เลยใส่วิกฤตให้เป็นโอกาส โอ้ยข้างหลังแม่ <laughs> ใส่วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ หาอยากหากินตามวิถีคนอีสานบ้านเฮานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ